ธรรมชาติ สวยงามมากค่ะ เย็นสบายด้วย สวยไหมคะ สวยเนาะบรรยากาศ มีลมค่ะ ยามเย็นมีลม เดินมาดูใกล้ๆนะคะ อากาศก็เย็นสบายมีลมค่ะ เดินมาดูใกล้ๆนะคะ นี่แหละค่ะ เดินมาดูใกล้ๆนะคะ นี่แหละค่ะ บางอันก็มืดครึ้มเหมือนฝนจะตกค่ะเพื่อนๆ บางอันก็มีทอแสงเป็นประ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกด้วยค่ะ ภาพบรรยากาศ ธรรมชาติ สวยงามมากค่ะ เย็นสบายด้วย นกก็เข้ารังค่ะ ดูบางอันก็เปล่งประกายเป็นแสงค่ะเพื่อนๆ ดูท้องฟ้าอันโน้นค่ะเพื่อนๆ เห็นไกลๆ อากาศก็เย็นสบายมีลมค่ะ แต่ก็ยังมีแสงพระอาทิตย์ ทอออกมายังเรื่อยๆอยู่นะคะเพื่อนๆแสงยังเรื่อยๆอยู่ ทั้งๆที่ตะวันลับฟ้าไปแล้วค่ะค่ะสูดอากาศบริสุทธิ์หายใจค่ะเพื่อนๆ แถวบ้านยายติ๋มก็ยายติ๋มชอบมากค่ะ มาซื้อที่อยู่ตรงนี้ได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกด้วยค่ะ ภาพบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกด้วยค่ะ ภาพบรรยากาศ แต่ก็ยังมีแสงพระอาทิตย์ ทอออกมายังเรื่อยๆอยู่นะคะเพื่อนๆแสงยังเรื่อยๆอยู่ ทั้งๆที่ตะวันลับฟ้าไปแล้วค่ะ สวัสดียามเย็นจ้าเพื่อนๆเย็นมากๆเลยค่ะเย็นจนตะวันตกดินแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวติ๋มเอาภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะสวยงามค่ะเพื่อนๆ ค่ะสูดอากาศบริสุทธิ์หายใจค่ะเพื่อนๆ แถวบ้านยายติ๋มก็ยายติ๋มชอบมากค่ะ มาซื้อที่อยู่ตรงนี้ได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆอากาศก็เย็นสบายมีลมค่ะ สวยไหมคะ สวยเนาะบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกด้วยค่ะ ภาพบรรยากาศ แต่ก็ยังมีแสงพระอาทิตย์ ทอออกมายังเรื่อยๆอยู่นะคะเพื่อนๆแสงยังเรื่อยๆอยู่ ทั้งๆที่ตะวันลับฟ้าไปแล้วค่ะ สวยไหมคะ สวยเนาะบรรยากาศค่ะสูดอากาศบริสุทธิ์หายใจค่ะเพื่อนๆ แถวบ้านยายติ๋มก็ยายติ๋มชอบมากค่ะ มาซื้อที่อยู่ตรงนี้ได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ สวยเนาะบรรยากาศ มีลมค่ะยามเย็นมีลม ธรรมชาติสวยงามมากค่ะ เย็นสบายด้วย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 อากาศก็บริสุทธิ์บริสุทธิ์ค่ะสวัสดียามเย็นจ้าบ๊ายบาย สวยไหมคะ สวยเนาะบรรยากาศค่ะสูดอากาศบริสุทธิ์หายใจค่ะเพื่อนๆ แถวบ้านยายติ๋มค่ะยายติ๋มชอบมากค่ะ มาซื้อที่อยู่ตรงนี้ได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆสวัสดียามเย็นจ้าเพื่อนๆเย็นมากๆเลยค่ะเย็นจนตะวันตกดินแล้วค่ะเพื่อนๆยายติ๋มเอาภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะสวยงามค่ะเพื่อนๆสวัสดียามเย็นจ้าเพื่อนๆเย็นมากๆเลยค่ะเย็นจนตะวันตกดินแล้วค่ะเพื่อนๆยายติ๋มเอาภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะสวยงามค่ะเพื่อนๆนกก็เข้ารังค่ะ ดูบางอันก็เปล่งประกายเป็นแสงค่ะเพื่อนๆ ธรรมชาติสวยงามมากค่ะ เย็นสบายด้วย บางอันก็มืดครึ้มเหมือนฝนจะตกค่ะเพื่อนๆบางอันก็มีทอแสงเป็นประ เดินมาดูใกล้ๆนะคะ ดูท้องฟ้าอันโน้นค่ะเพื่อนๆเห็นไกลๆ ดูท้องฟ้าอันโน้นค่ะเพื่อนๆเห็นไกลๆ อากาศก็เย็นสบายมีลมค่ะ สวัสดียามเย็นจ้าเพื่อนๆเย็นมากๆเลยค่ะเย็นจนตะวันตกดินแล้วค่ะเพื่อนๆยายติ๋มเอาภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะสวยงามค่ะเพื่อนๆธรรมชาติสวยงามมากค่ะ เย็นสบายด้วย เดินมาดูใกล้ๆนะคะ สวัสดียามเย็นจ้าเพื่อนๆเย็นมากๆเลยค่ะเย็นจนตะวันตกดินแล้วค่ะเพื่อนๆยายติ๋มเอาภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะสวยงามค่ะเพื่อนๆ บางอันก็มืดครึ้มเหมือนฝนจะตกค่ะเพื่อนๆ บางอันก็มีทอแสงเป็นประแต่ก็ยังมีแสงพระอาทิตย์ ทอออกมายังเรื่อยๆอยู่นะคะเพื่อนๆ แสงยังเรื่อยๆอยู่ ทั้งๆที่ตะวันลับฟ้าไปแล้วค่ะ กายออกมา สลับกัน มันยังแต่ก็ยังมีแสงพระอาทิตย์ ทอออกมายังเรื่อยๆอยู่นะคะเพื่อนๆ แสงยังเรื่อยๆอยู่ ทั้งๆที่ตะวันลับฟ้าไปแล้วค่ะ มีลมค่ะยามเย็นมีลม นี่แหละค่ะ สวัสดียามเย็นจ้าเพื่อนๆ เย็นมากๆเลยค่ะ เย็นจนตะวันตกดินแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวติ๋มเอาภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ มีลมค่ะยามเย็นมีลม บางอันก็มืดครึ้มเหมือนฝนจะตกค่ะเพื่อนๆ